หม้ายสาวคนดังเปิดตัวคบ ไอ้ต้าวหมาเด็กอายุห่าง สิบเอ็ด ปีไม่เป็นปัญหา มิวกี้ไปรยายูทูบเบอร์และอินฟลูเอนเซอร์สาว สุดแซ่บทำแฟนๆใจละลาย เมื่อเผยคลิปสุดพิเศษที่หนุ่มหล่อรุ่นน้อง ออมสตินธกฤตเซอร์ไพรส์ขอเป็นแฟนท่ามกลางบรรยากาศ โรแมนติก พร้อมแคปชั่นที่อบอุ่นหัวใจว่า การเดินทางครั้งใหม่ได้เริ่มขึ้นอีกครั้ง ออมสตินตั้งแต่มีออมกี้ มีความสุขออมทำให้กี้รู้ว่า ผู้ชายที่ดียังมีอยู่จริงๆ กี้เชื่อเสมอว่ากี้คู่ควรที่จะได้รับกับความรักที่ดี เมื่อมันถึงเวลา และทุกอย่างก็พาให้เรามาเจอกันแบบไม่คาดคิด อายุไม่ใช่ปัญหาเนื้อห่างกันไม่เยอะมากสิบปีเอง สำหรับหนุ่มหล่อที่มัดใจมิวกี้ได้ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือออมสตินธกฤตภัทรธนาวรกิจ นักแสดงหนุ่มที่เริ่มต้นเส้นทางบันเทิง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กับซีรีส์ออนไลน์ The Series ซึ่งเป็นผลงานแจ้งเกิดของเขา ปัจจุบันออมสตินอยู่ภายใต้การดูแลของ Ultimate Troupe และหลังจากห่างหายจากวงการช่วงที่เรียนมหาวิทยาลัย เขากลับมาลุยงานแสดงอีกครั้ง โดยมีผลงานเด่นๆ ได้แก่ Dinosaur Love ไดโนเสาร์รัก Remember Me ความรักเขียนด้วยความรัก ออนไลน์ชีวิตจริงต้องโกหก ด้วยเสน่ห์ทางการแสดง และคาแรคเตอร์ที่น่าจับตามอง ออมสติน จึงกลายเป็นอีกหนึ่งนักแสดงดาวรุ่งที่หลายคนให้ความสนใจ และตอนนี้เขาไม่ได้เป็นแค่หนุ่มหล่ออนาคตไกล แต่ยังเป็นหวานใจของมิวกี้ไปรยาอีกด้วย